ใครที่เป็นกระเพาะนะคะต้องระวังวิตามินกลุ่มนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีปัญหาในเรื่องของกระเพาะอาหารเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องนะคะ บริเวณใต้ลิ้นปี่นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะมีอาการเกี่ยวกับในเรื่องของเสียดท้องนะคะ หลังกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ย หรือว่าแบบแสบท้องบ่อย ต้องกินยาลดกรดตลอดนะคะ วันนี้เนี่ยตาลจะมาแนะนำวิตามินตัวกลุ่มหนึ่งเลยดีกว่าว่าไม่ควรจะกินบ่อยๆนะคะ ก็คือกลุ่มวิตามินซีเม็ดฟูนะคะ คือไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มวิตามินซีนะคะ หลายๆครั้งที่กลุ่มเป็นพวก ชงน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มวิตามินซีเนี่ยตาลจะห่วงนิดนึง เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นกรดนิดนึงนะคะ ซึ่งทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะได้มากนะคะ แนะนำใครที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะ ถ้าเป็นไปได้ควรจะเลี่ยงกลุ่มนี้นะคะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้แนะนำให้กินหลังอาหารทันทีแบบทันทีเลย เช่นคำสุดท้ายของข้าวปุ๊บก็คือรีบกินวิตามินซีแบบชง แต่ถ้าใครไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกินแบบชง วิตามินซีแบบชงนะคะ ก็แนะนำเป็นแบบเม็ด หรือเป็นแบบ buffer นะคะ หรือเป็นแบบที่ช่วยลดความเป็นกรดนะคะ หรือเป็นแบบ วิตามินซีที่มีค่า พี เอช เป็นกลางนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีออกมาแล้วนะคะ ทั้ง พี เอช เป็นกลาง หรือว่าความเป็นกรดที่ลดลงนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองกระเพาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องของกระเพาะเนี่ยต้องระวังวิตามินซีเข้าไว้หน่อยนิดนึง <laughs> นะคะ อย่ากินแบบอย่ากินไปบ่อยๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าขาดมีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วไปกินอีกมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดกระเพาะได้แบบเป็นได้เยอะขึ้นแล้วก็หายช้านะคะ แต่ถ้าใครไม่มีความจำเป็นก็ลองปรับสูตรให้เหมาะกับตัวเองนะคะสำหรับใครที่อยากกินวิตามินซีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ